ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ด ยำปลากระพงนะครับอันนี้เนื้อปลากระพงนะครับ เอาคลุกแป้งโกกิเอาเนื้อปลากระพงลงทอดเลยครับ เอาลงทีละชิ้นเลยนะครับ ตั้งน้ำมันเดือด เอาลงเลยครับ น้ำมันนี่ต้องหลายๆนะครับ ประมาณขวดลิตรครับ เอาลงทีละชิ้นนะพี่น้อง ลงทีละชิ้นป้องกันการติด กระทะกระทะเป็นกระทะเทฟลอนอย่างดี เท่ากับป้องกันไหมครับ คลุก ขี้ให้มันหน่อยจักหน่อยเดี๋ยวมันติดกระทะ ปลาสุกเรียบร้อยตักขึ้นไปพักเลยครับ เห็นบ่เหลืองสวยบ่พี่น้อง ปลากระพงครับ เรียบร้อยเหลืองสวยบ่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปพักไว้เดี๋ยวไปจัดจานกัน จัดจานนะครับ เราทอดโครงปลาแล้วมาจัดจานกันเรียบร้อย วัตถุดิบก็มี น้ำยำเนี่ยนะครับ พริก แดงจินดาซอย หอมแดงซอย ตะไคร้ ขึ้นช่าย ถั่วครับ เราที่เอาขึ้นช่ายนี่ ลงตัวปลาเลยครับ เอาหัวหอมซอย ตะไคร้ซอย พริก ลงไปเลยครับ น้ำยำลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันเลยครับ พริกใส่ตามความต้องการเลยครับ นี่คือยำปลากระพงสมุนไพรเด้อพี่น้อง สูตรน้ำยำก็มีน้ำปลาสองส่วนครับ น้ำตาลสองครับ แล้วก็น้ำบักนาวหนึ่งครับ สูตรผมเด้อนี่เด้อ น้ำตาลเป็นน้ำตาลบักพร้าว พอคนเรียบร้อยแล้ว เทลงไปเลยครับ ยำสมุนไพร ยำปลากระพงสมุนไพร เทลงไปเลยครับ ราดให้ฉ่ำเลยครับ น้ำยำฉ่ำแฮงฉ่ำแฮงดี เมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ เป็นเมนูกับข้าวก็ได้ครับ ต่อไปโรยด้วยถั่วครับ เรียบร้อยครับ หน้าตามันก็จะเป็นจั่งซี้ครับ เมนูนี้การันตีอร่อยครับ ขอบคุณทุกคนที่การรับชม จั่งใดก็ฝากช่องด้วยครับ ฮักนะ ชัดเจน ฮักนะ ชัดเจน เพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ